เรามาติดตามความคืบหน้าของ www เราไม่ทิ้งกัน .com ซึ่งตอนนี้จะเข้าเดือนที่ 2 แล้วบางคนก็ได้ไปแล้วและรอที่จะได้รอบ 2 แต่บางคนก็ยังไม่ได้แต่อาจจะโชคดีที่จะได้ 10,000 บาทในเดือนนี้ ส่วนในกรณีที่ไม่อยู่ในกลุ่มอาชีพรับเงินเยียวยาโควิด -19 นายประสงค์ภูลธเนศปลัดกระทรวงการคลังออกมาเปิดเผยว่าที่ประชุมของคณะกรรมการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด -19 หรือคณะกรรมการเยียวยาปลัด 10 กระทรวงเห็นชอบแนวทางการช่วยเหลือเพิ่มเติมผู้ที่ได้รับผลกระทบโควิด -19 ในกลุ่มเปราะบางคือกลุ่มที่ตกหล่นกลุ่มเครือข่ายทางวัฒนธรรมและบุคลากรในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและกีฬา ให้กระทรวงที่เกี่ยวข้องกลับไปนำตัวเลขมานำเสนอก่อนกลางเดือนพฤษภาคมนี้ สำหรับในกลุ่มที่เปราะบางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าพม.เสนอแนวทางการช่วยเหลือ 13 ล้านคนวงเงินกว่า 39,000 ล้านบาทตั้งแต่เด็กแรกเกิด ผู้สูงอายุคนพิการและคนไร้บ้านส่วนกลุ่มเก็บตก ที่จะไม่ได้รับการช่วยเหลือคือกลุ่มของข้าราชการบำนาญที่ได้รับเงินจากรัฐขายของออนไลน์และพนักงานรัฐวิสาหกิจ และยังมีกลุ่มที่ไม่ประกอบอาชีพนักศึกษาจบใหม่เพราะขณะนี้มีตำแหน่งรองรับกว่า 100,000 ตำแหน่งอยากให้ไปหางานทำมากกว่าซึ่งกลุ่มเปราะบางนี้ก่อนหน้านี้ทางครม.เพิ่มเงินให้กับกลุ่มคนพิการ2 ล้านบาทเป็นจำนวน 1,000 บาท จากเดิมที่ให้800 บาทต่อเดือนขณะที่กลุ่มอื่นเตรียมอนุมัติช่วยเหลือเพิ่มเติมอาทิเช่นผู้สูงอายุ อาจจะได้รับเงินเพิ่มจาก600 บาทต่อเดือนมาเป็น800 บาทส่วนคนไร้บ้านพม.จะช่วยหาที่อยู่ให้ ส่วนเด็กเล็กแม่ที่ลำบากไม่มีเงินซื้อนมให้ลูกกลุ่มนี้จะไม่ได้ถึง 5,000 บาท เท่ากับอาชีพอิสระและเกษตรกรเพราะไม่ใช่ผู้ที่สูญเสียรายได้เหมือนอาชีพอิสระ ส่วนกลุ่มตกหล่นเครือข่ายทางวัฒนธรรมเช่นลิเกลำตัดทางวัฒนธรรมจะไปรวบรวมมา รวมถึงบุคลากรในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและกีฬาอาทิเช่นนักกีฬานักมวยใน2กลุ่มนี้อาจจะช่วยเหลือเท่ากับอาชีพอิสระคือได้เดือนละ 5,000 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือนต้องดูว่าได้รับการช่วยเหลือจากการลงทะเบียนหรือยัง หากยังกระทรวงการคลังก็พร้อมที่จะจ่ายเพิ่มให้กลุ่มที่ไม่ผ่านเกณฑ์จำนวน 10 ล้านกว่าคน แบ่งเป็นผู้ที่อยู่ในระบบผู้ประกันตนมาตรา 33 จำนวน 920,000 คน เกษตรกร 6 ล้านคน นักเรียนนักศึกษาอีก 700,000 คน และอาชีพค้าขายออนไลน์ 400,000 คน ซึ่งในกลุ่มนักเรียนนักศึกษา หากทำงานไปด้วยและเรียนไปด้วยก็สามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ได้ ส่วนกลุ่มที่เป็นร้านค้าขนาดเล็ก แต่ถูกระบุว่าเป็นผู้ประกอบการก็ยื่นขอทบทวนเข้ามาได้ และจะคืนสิทธิ์ให้ในภายหลัง โดยทาง www เราไม่ทิ้งกัน .com ล่าสุดได้ปิดการลงทะเบียน ขอรับสิทธิ์ไปแล้ว แต่ยังเปิดเว็บให้ตรวจสอบสถานะ ยกเลิกการลงทะเบียน ยื่นทบทวนสิทธิ์ เปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงิน และยื่นข้อมูลเพิ่มเติมได้ ซึ่งสำหรับผู้ที่แจ้งว่ารับสิทธิ์แล้ว กลุ่มนี้จะได้รับเงินเยียวยาควบ 2 เดือน คือรอบของเดือนเมษายนและพฤษภาคม ซึ่งจะเป็นจำนวนเงิน 10,000 บาท ทั้งนี้จะเริ่มโอนเยียวยาในวันที่ 5 พฤษภาคม